ไม้ที่3ครับจะเป็นว่านธนกฤษดวลกับอาจารย์ไว
ครับ
ขออนุญาตถามอาจารย์ไวก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุณจะต้องเจอกับคุณว่านธนกฤษเนี่ยคุณมีอะไรจะแบบโชว์ไหมหรือว่าปราณตะวันอะไรของคุณหรือว่า80 100 ล้านหรือฟ้อนรำอะไรของคุณคุณมีท่าไม้ตายอะไรที่แบบประเด็จศึกเขาไหม
มีครับมีครับผมได้ท่าไม้ตายใหม่มาเมื่อกี้ละ
เอาอีกแล้วเหรอ
จากตันเตสดๆเลยครับใช่ใช่ใช่
เปิดเผยได้ไหมเปิดเผยชื่อได้ไหมเปิดเผยชื่อได้ไหมหรือว่าเดี๋ยวทีเดียวเลย
เดี๋ยวผมโชว์เลย เปิดเผยไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ว่านเขาจับทางได้ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอดูในเกมถูกไหมโอเคโอเคได้โอเคงั้นมาที่พี่ว่านธนกฤษของเราฮะไม้
ใช่ครับ
ครับ
นี้พี่ว่านต้องเจอกับอาจารย์ไวที่แฟนคลับเขาเหนียวแน่นจริงๆซึ่งขนาดแฟนคลับตัวเองยังปรามไม่ได้พี่ว่านต้องระวังด้วยตรงนี้
ครับ <laughs>
นะฮะเพราะฉะนั้น
สบายสบายฮะสบายสบาย
ถ้าพี่ว่านชนะจะพาทีมขึ้นแท่นแต่ถ้าพี่ว่านแพ้ฝั่งเขาขึ้นแท่นเหมือนกันพี่ว่านคิดยังไงกับนัดชิงชนะเลิศครั้งแรกของคุณ
คือจริงๆไอ้เรื่องทำเต็มที่เนี่ยก็จะเล่นเต็มที่แล้วครับแล้วก็ผมว่าความชุ่มชื่นหัวใจผมวันนี้คือได้เตะกับจารไวเป็นครั้งแรก
เอาแล้ว
เป็นครั้งแรกแล้วผมคิดว่าครั้งแรกเนี่ยมันต้องสร้างความประทับใจให้อาจารย์ซะหน่อยขอยิงสักเม็ดสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เอ้ยโอเค
ส่วนช่องแชทจารไวเนี่ยใจเย็นเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยแหละอย่าไปกังวลนะอย่าไปพิมพ์อะไรเยอะมึงก็นั่งดูธรรมดาไปก่อนดูเฉยๆไปก่อน
<laughs> โอเคแล้วสมมติถ้าจันไวเขาเอาผู้รักษาประตูเลี้ยงออกมาเนี่ยพี่ว่านมีอะไรจะบอกกับเขาไหมหรือคุณจะเตะเขาไหมหรือคุณจะยังไงมีแผนรองรับตรงนี้ไว้ไหม
คือผมจะเล่นแบบเล่นตั้งใจเล่นแต่ว่าในจิตใจลึกๆของผมเนี่ยเล่นแบบ no rule เลยครับผมจะเตะให้หัวทิ่มเลยฮะ
โอเค โอเค
ใช่ครับ
หัวทิ่มฮะหัวทิ่มโอเคจัด
ใจคอ
อ๋อ
ไป
โหดร้ายอย่างเฟนอีดิชั่นนะพี่
หัวทิ่ม
ไม่มันต้องจัดเต็มพี่เบล
อ๋อใช่ใช่ Prediction ครับ ดีใจได้เล่นกับอาจารย์ไวครับแล้วก็
นัดชิงแล้วมันต้องใส่เต็ม
ผมจะใช้ท่าไม้ตายเช่นกันครับผมเตรียมมาแล้ว
ใส่เต็ม ฮะ
โอ้โห
โอเค
ฮะ
มีท่าไว้มีท่ามีท่า
ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิด รบกวนทั้งสองคนเลยนะทั้งจันไวทั้งพี่ว่านถ้ากดท่าไม้ตายเมื่อไหร่ให้บอกเรานิดนึงเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้คือท่าไม้ตายของคุณอะไรอย่างงี้โอเค
ครับ
ขอให้โชคดีครับว่านธนกฤษกับอาจารย์ไว FIFA WaTaFak
เย้
ฝากด้วยครับอาจารย์มา
วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้น สามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่าง อย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม ใครที่ต้องการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 IDM ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ID ROV รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะ
เอาง่ายๆว่าเกมนี้ใครชนะเนี่ยขึ้นแท่นเลยใครชนะขึ้นแท่น
ต้องบอกว่าขออภัยจำผิดเกมนี้ใครชนะจะขึ้นไปยืนแท่นและเกมหน้าเก็บชัยได้จบทันที
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับผม ตอนนี้เกมเริ่มต้นแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยครับพี่ว่านเจอกับ
ได้เลยครับ
อาจารย์ไหว
ครับ
อ้าวย้ำตรงนี้นะว่าไมค์ของทั้งพี่ว่านธนกฤษทั้งจันวาย
ครับ
FIFA WaTaFak เปิดอยู่ทั้งคู่นะจะเกทับบับแหลกขิงขาอะไรได้หมดเลยนะเพื่อความผ่อนคลายแล้วก็ใช้วาจากดดันคู่ต่อสู้ได้เลยตามสบายนะจ๊ะเชิญจ้า
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ ฝากตัวด้วยครับอาจารย์ อาจารย์ใจเย็นครับอาจารย์อาจารย์ใจเย็นอาจารย์อาจารย์
ได้ครับพี่ ปาตะวันพี่ปาตะวันพี่
มาถึงแล้วโอ้โหใจคอจะเอาเลยอ่ะ2 นาทีครับแหมมีประตู
อาจารย์ผมเองไงปะโถคนกันเองทั้งนั้น
ยังไม่ได้นะ พี่วานดูมาในรูปแบบว่าใจดีสู้เสือนะฮะยืนคุยกับเสือเลยครับบอกแกยิง
ครับผม
อยู่เซบิโอมาครับพี่ว่าน ขึ้นมาทางเครสโปยืนครับ
ยา
ลงมากลาง
อ้าว ผมเอานะอาจารย์นะครับผมเอานะผมเอานะ
บนคราฟ เอามาทางวิเอร่าขึ้นหน้า
อุ้ย
ใจเย็นพี่
ไปครับแหมไม่มีอะไรครับ
ผมเอานะอาจารย์ผมเอานะผมเอานะ
โอ้ลองขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง
ผมเอานะอาจารย์
โอ้แล้วลูกโอ้โห เกือบไปครับ เมื่อสักครู่นี้ครับเลฟยาชี
โอ้โห
กระโดดปัดออกไปครับเป็นจังหวะเตะมุมอีกครั้งหนึ่งโยนกลับมาเวียร่า
จารย์ จารย์
ครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
เป็นพี่ว่านครับขึ้นนำไป1-0ครับโอ้โหเอาแล้วครับ จนได้เว้ย กลับมาครับดูครับ
นี่ครับ half volley ด้วยขวาตรงนี้ของโยฮันคราฟครับสุดยอดครับ 1-0 ครับว่านธนกฤษออกนำจานไวไปแล้ว
โอ้โห สุดยอดกล้วยทอด2ถุงครับ 1-0 ครับ10 นาทีเท่านั้นเองแล้วยังไงครับ
ผมแย่งนะอาจารย์ ผมแย่งนะผมแย่งจานนะผมแย่งบอลนะอาจารย์
อาจารย์ไวบอก เห็นจะปล่อยของแล้วนะ เมื่อสักครู่นี้เหมือนยังไม่ได้กดอันตินะฮะอาจารย์ไวพอจะกดอันติแล้วดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีโยนคราฟพลาดครับเปิดตีตัดบอลได้
ผมแย่งนะอาจารย์ผมแย่งนะผมแย่งนะ
ด็อกบาพาหนีครับแซมบอตต้าตามมาติดๆครับยังไงครับสกิดไม่อยู่
ยังไงดอกบาอาจารย์ มาดิผมแย่งนะ
จู่ๆมันก็จะล้ม ด็อกบา เข้ามาข้างในเอเซียนอุ้ยเอเซียนเจอชนครับ17
ผมแย่งแล้วนะอาจารย์ แย่งอาจารย์
นาทีครับยังเป็นพี่ว่านนำอยู่1-0ครับ
เคลียร์มาได้ครับแล้วหลุดขึ้นมาทางขวาโอ้โหเจอดักไว้ได้โอ้โหแล้ว จังหวะนี้ครับเมื่อสักครู่นี้จานไวเปิดปราณตะวันไปทีนึงแล้วครับแต่ว่าตอนนี้นี่ต้องรอดูครับว่าไม้ตายต่อไปกระบวนท่าต่อไปเป็นอะไรครับ
เรียบร้อยผมเปิดปานบุรีแล้วอาจารย์
เดี๋ยวฮะโอ้โหดีฮะอากาศดี
อ้าวเฮีย
เปิดปากบุรีโอ้เอาเฉยพี่
ครับพี่ว่านครับ ป้าไม่ได้ไปพักผ่อน
เฮ้ย อ้าวอาจารย์
อ้าวทุ่มเสียครับโอ้โหดูครับ
คืนให้ครับคืนให้
เครสโป ล็อกมาให้ยนคราฟชิปมาทางขวาซามบรอตต้า
อ้าวผมเอานะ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 
แล้วได้ด้วยครับซามบรอตต้าเปิดโค้งมาเข้ามือเลฟยาชิน
ผมเอานะอาจารย์อุ้ย
ความเร็วมาครับ นี่ครับทีเด็ดของจานไวครับ
อะไรอะไรอะไรอย่างนั้นนะอะไรอย่างนั้นนะ
โยฮันคราฟ
นี่แน
เอ้ยโอ้โห
่
นี่ครับถือว่าวันนี้นี่คุณว่าธนกฤษที่ใช้วาจาพาคู่ต่อสู้ประสาทเสียไป 2-3 คนแล้วครับตอนนี้ และนี่ยังเป็นคนต่อไปครับที่กำลังจะโดนอยู่ครับตอนนี้
นี่แน่
ล็อกบาร์ล็อกนี่ครับนี่แน่ครับสกัดได้จริงๆด้วยครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับ ครับครึ่งชั่วโมงครับว่านธนกฤษ1จานวายฟีฟ่า WaTaFak 0ครับพี่เบล
นี่แน่
ครับผม
นี่แน่
ยังเอาอยู่ครับอาจารย์ไวครับพยายามจะเอาประตูคืนมาให้ได้แล้วโยนสวนกลับบ้างครับเน็ตเวทมาเน็ตเวททะลุตรงกลางมายูเซบิโอไม่ได้อะไรครับ
เอาไปนะผมไปนะผมไปนะ อุ้ย
รายการปาดมาเอเซียนครับทะลุออกซ้ายมาเน็ตเวทครับโอ้โหอยู่ทางซ้ายจ่ายมาแล้วตอเรสยิงโอ้โหสวยงามสุดๆครับผม
โอ้โห
สวยงามจนกด เอฟเฟกต์ผิดเลยผมจะกดตบมือไปกดเล่นมุกซะอย่างนั้นโอ้โห
โอ้โหสวยจัดครับอาจารย์
ปานตะวันพี่ อันนี้คือปานตะวันครับ
ปราณตะวันนะฮะลูกนี้
สวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้โห
นะรูปแบบที่สองครับ
แล้วปานตะวัน
โอ้โหที่สอง
กระบวนท่าที่2ใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ใช่ครับ
นี่กระบวนท่าเหรอเนี่ย
โอ้โห
โอ้
สุดจริงอ่ะ
ผมรู้สึกว่าประทับใจสายตามากที่ได้เห็นกับตานะขอบคุณอาจารย์ไวนะฮะที่โชว์ skill ให้เราเห็นนะครับผม และต่อเนื่องมาซามบอต้าเอ้านึกว่าโชว์ไม่ทันเสร็จจะโดนเอาคืนซะแล้ว
อุ้ย
บอลกลับมาอยู่ทางฝั่งอาจารย์ไวอีกครั้งครับเน็ตเวท ทะลุมาครับ เข้ากลางครับเอ้าไม่ช้าด็อกบาช้าไปครับ เน็ตเวทมา กลับมาที่โรเบโตคาร์ลอสครับ ให้ยูเซบิโอขึ้นมาครับ ยูเซบิโออีกครั้งครับทำชิงไวครับมาซามบอต้ามาแล้วครับ ซามบอต้ามาแล้วยังไงต่อโยนโค้งลูกนี้โดนชกมา
อุ้ยโอ้โหโดนชนฮะ
บอลอยู่ที่วันครับ ครับอีกครั้งครับ มาทางตอเรส ให้ดร็อกบาทะลุมาเน็ตเวทครับ
เรียบร้อยฮะ
เน็ตเวท ไม่มีอะไรครับ แล้วก็เรียบร้อยครับจบครึ่งเวลาแรกครับผมเสมอกันไป1-1ครับโอ้โหต้องบอกว่าอาจารย์ไวตีเสมอด้วยลูกปาฏิหาริย์พลังอะไรนะครับขออภัยขออีกทีนึง
อ่า
ปานตะวันรูปแบบที่สองครับ
ปานตะวันรูปแบบที่2ด้วยนี่คือรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
อันนี้คือรูปแบบที่2 ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ มีอยู่ 10รูปแบบครับ
โอ้โห
โอ
ครับผมเจ๊ดำเคยเห็นอะไรแบ้บนี้ไหมครับเจ๊ดำครับ
รูปแบบ
อะไรนะฮะพี่เบล
เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมฮะมีรูปแบบที่1รูปแบบที่2ในการแข่งขัน
ไม่คือก่อน
เราก็พากย์อีสปอร์ตด้วยกันมาหลายปีแล้วไง
ที่พี่เบลจะถามว่าเจ๊เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมเจ๊ต้องถามกลับว่าเจ๊ต้องเห็นอะไรแบบนี้ไหม
มาแล้วฮะ ผมเปลี่ยนปราณธนพรลงมาแล้วฮะ
คนละปานนะอันนั้นนักร้องครับพี่ว่าน
ไม่ใช่ คนละปานครับผม
ครับ
ครับมาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับ โอ้โห1-1ตรงนี้นี่ เกมมันตึงครับพี่ว่านนี่เจอปราณตะวันรูปแบบที่2เข้าไปนี่เสียประตูตีเสมอเลยครับ ส่วนเจ้าตัวเนี่ยใช้ปราณบุรียิงนำไปก่อน 1-0 ครับมาครับอยู่ที่ซัมบรอตตาเปิดโค้งมาแล้วมงโอ้โหเกือบไป ไม่ถึงครับแม่ลูกนี้ถ้าถอดหัวเฟี้ยงบอลนี่มีโอกาสเข้าครับแต่ว่าใจไม่ถึงพอครับรายการไม่ได้ยังครับ
<laughs>
ครับชิปขึ้นหน้ามาหลุดมาแล้วตอเรสโอ้โหเข้าทางเอ้าแล้วยังไงโอ้โหเกือบไปครับพี่ว่านยังเคลียร์ได้
พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่น จาน
โอ้โหเกมเร็วมากครับรบกวนทั้งสองท่านเล่นช้าลงนิดนึงครับพากไม่ทันครับเอาครับหลุดมา
จานโอ้ย
ลูกนี้เจอผลักครับ ครับ
เฮ้ย
ออกไป อ้าวถูกจับล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้เป็นจังหวะที่
ฟาวเฉย
เป็นฟาวล์ครับ เสียงโอ้โหเล่นท่าครับดูครับเล่นท่าต้องเจอจิ้มครับ
นี่แน่
นะครับ ชิปมาที่ดร็อกบาร์โอ้โห 3-1 3-1 ดร็อกบาร์ยังไงแทงออกทางซ้ายข้างในมีกรอบเขตโทษมีเนเวตไม่เปิดแล้วยิงเสาแรกโอ้โหสุดๆเลยครับว่าชนะกรีดลูกนี้ปาเวลเนเวต
สุดยอดครับผมโอ้โห ดูครับจังหวะนี้พาเวลเน็ตเวทเสด็จยิงเองนักเลงพอครับล่อเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงไป 2-1
โอ้โห เป็นท่าไม้ตายไหมครับคุณว่านธนกิจฮะหรือว่าเป็นท่าปกติฮะ
อ่า นี่เอาเป็นปานดำประตูน้ำฮะ
โอเคฮะ
ผมคิดไม่ทันครับโทษทีครับเจ๊
ไม่เป็นไรฮะคุณกำลังโฟกัสอยู่ขออภัยด้วยที่ส่งไปบุมบามส่งไป
อ้าว
โทษทีครับโทษทีครับครับผม
ขออภัยฮะ
เฮ้ยมาอีกแล้วอาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ล็อกอย่างนี้ไม่ได้นะอาจารย์ไม่ได้นะ
มาครับโอ้ยอยู่ตรงกลางซาวาต้ายิงลูกนี้โอ้โห เบียดเสาไปนิดเดียวครับ
โอ้ยอาจาร ย์ล็อกซะผมเสียคนเลยอ่ะ
อย่าง 2-1 อยู่ครับ
นี่แน่
คาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสครับ ไหลคืนไปบิดิช พี่ว่านครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโถ่เอ้ย
ขึ้นมาทางพาเวลเน็ตเวตครับผม มาทางไรการ์ดอีกทีส่งไหลไปที่โยฮันคราฟด็อกบาดร็อกบาพาตรงกลางมาครับเอเซียนพาหลบครับ
มีนะตรงกลางมีนะตรงกลางมีนะ มีนะมีนะมีนะโอ้ยได้
ทะลุมาแล้วยังไงดร็อกบายังไม่ได้ดร็อกบาโอ้ยนี่ปานตะวันชุดที่8หรือเปล่าเนี่ย
โอ
เมื่อสักครู่นี้โอ้โห
้ ท่ายากอะ
โอ้โหดูครับ
โอ้นี่เอง
อ๋ออาจารย์ถ้าง่ายอาจารย์จะไม่ยิงใช่ไหมถ้าง่ายอาจารย์จะไม่ยิง
นี่ครับเจดำ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมลูกยิงปกติจะไม่เอาใช่ไหมอ๋อ
ง่ายเกินมัน
เจดำเป็นบุญตาของผมมากที่ผมได้เห็นภาพสโลของท่าปานตะวันเมื่อกี้โอ้โหมันไม่เข้านั่นเองครับ
โอ้ โห เป็นบุญตาของเบลฮะแต่เป็นเวรกรรมของกูครับ ทีมตามหลังอยู่ยิงง่ายๆเข้าไปแล้วพวกกระโดดฟาดครับโอ้โห
<laughs> โอ้โหลูกง่ายๆไม่ชอบมาชอบลูกยากๆนะครับสำหรับอาจารย์ไวแล้วยังไงครับตอนนี้ป้วนเปี้ยนอยู่หน้ากรอบไปโต้ไหลคืนมาตรงกลางเอเซียนเปลี่ยนบอลเปลี่ยนทางครับ
<laughs> เออ ไม่มีท่า
ไร้กาด
แย่งนะ
ขวามาเลยครับโอ้ยวิเอร่าเอาขามาแย่แย่ง ยวนคราฟมาแล้วโตกลับครับคราฟเอ้าวิ่งเข้ากรอบเขตโทษไม่มีใครแย่งเลยเหรอโอ้โห กลับขึ้นมาอีกทีนึง
เอาดูครับจังหวะนี้โต้กลับแล้วดร็อกบาของ
นี่ครับเจอ
แย่งนะ
จานไวเจอพี่ว่างขวางไว้แล้วโอ้โหดูครับตอกส้นมา
แย่งนะ
รายการ ขวาโล่งเลยครับแล้ว 10 นาทีสุดท้าย
หลุดเลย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 
จัมบรอต้าหักมันยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอ2-2ครับ
นี่แน่
อันนี้ปราณตะวันจากดาบอะไรนะการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหม มันรูปแบบที่เท่าไหร่ฮะคุณจันไวฮะอันนี้ลูกนี้
อ๋ออันนี้เป็นท่ายิง basic ครับ ท่ายิงเริ่มต้น
โอ้
อ๋อ
ไม่โอ้มีแบบธรรมดาด้วยอันไหนจะเป็นท่าก็อีกท่าโอ้
ธรรมดาก็มีโอเคผมก็นึกว่ามียากอย่างเดียวโธ่
โอเคโอเคง่ายๆก็มี โอเค
เมื่อกี้ไปกันปลา
ไม่แปลก
ไว้ไง
ไม่แปลกนะฮะที่แฟนคลับตัวเองก็ยังด่าตัวเองนะเพราะน่าหมั่นไส้เหมือนกันนะฮะจะว่าไป นะฮะผมเลยซ้ายครับอัตโนโรเบโต คาร์ลอสคืนไปโอ้โหแล้ว5นาทีสุดท้ายครับ2-2ครับจะไปต่อเวลาหรือเปล่าต้องอยู่ที่เพลย์นี้ของคุณว่านธนกฤษครับ เวร่าเล่นกับซัมบรอต้า โอ้โหแล้วดูครับพี่ว่าน เคาะนี่เน้นเลยครับเอาเวลาด้วยแล้วก็เพลย์สุดท้ายด้วยครับ
โอ้ย
ครับเดวิดให้มาโยนคราฟออกไปที่เดวิดเบคแฮม
กัปตันเบค กัปตันเบคไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไถไปเอ้าแล้วมาได้แล้วครับเบคแฮ มเปิดมาลูกนี้มงไม่ได้ครับโอ้โหทดเจ็บ2นาทีเอ้าแล้วต้องระวังด้วยครับเกมโต้กลับของจันไว
ผมเอานะจานผมเอานะผมแย่งนะ
ตรงนี้ <laughs> โอ้โหแล้วก็จบตรงนี้ครับโอ้90นาทีเสมอกัน2-2แบบสุดมันเลยพี่เบล
โอ้โห จบไม่ลงครับคงต้องไปต่อครับ นั่งกันยาวมาตั้งแต่4 โมงเนี่ยใครชมตั้งแต่ช่วงตั้งแต่4 โมง5 โมงนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะสนุกสนานเจ้าโยนเข้ามาเฮ้ยเด็กรับขอโทษเฮ้ยยังไงยังไงโอ้โหเหลือแค่จังหวะสุดท้ายครับโยฮันคราฟครับเลี้ยงมาคนเดียวเลยครับ
พูดเป็นเล่นจานพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่น เป็นเล่น จาน จานไอ้คนผีทะเล บ้าหรือเปล่า
โอ้โห ไปครับต่อครับวีเอร่า
นี่แน่
มาทางโยฮันคราฟโยฮันคราฟโดนเบียด วีเอร่ามาเบียดครับกรรมการให้เป็นจังหวะฟาวล์ เปอร์ตี เอเซียน ซ้ายมาเน็ตเวดครับ เน็ตเวด
นี่แน่เฮ้ยไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เน็ต เปลี่ยนเกมมาแล้วยังไงเข้ามาตรงกลางครับด็อกบาร์ก็ในกรอบ่เขตโทษ
นี่แน
วีเอร่านี่ครับ
เฮ้ย
โยนครับโยนครับทะลุช่องมาเน็ตเวดครับเน็ตเวดกระชากแล้วกระชากวิ่งไปกระชากวิ่งไปครับอยู่ทางกราบฝั่งซ้ายแล้วโยนโค้งโค้งมาดอกบาโมงโอ้โหหน้ากรอบเลย ใกล้ๆเลยครับเลยชินคว้าได้ สวนกลับทันทีครับต่อเนื่องกันเลยครับโอ้โหเหมือนดูหนังแอคชั่นครับปึ๊บปับปึ๊บปับครับไม่มีหยุดบุกครับ ด็อกบาอยู่หน้ากรอบเขตโทษยิงลูกนี้กัดดาวโค้งเสียบเสาครับชไมเคิลครับ
เกินไปจานครับ
โยนคราฟ
นี่แน่
ครับเจอเบียดล้มหัวทิ่มหัวต่ำเลย กวนเปียนมา
เฮ้ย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 อุ้ย
เวียร่าจะพาหลบไม่ได้ตอเรส
นี่แน่
ทาหนีมาแล้วยิงลูกนี้ปัดได้อีกครับแหม
อุ้ย
เกือบไปครับ
ไงล่ะจานมาดิ
เล่นสั้นมาครับ
นี่ไงแย่งนะผมแย่งนะผมแย่งนะ
โยนครับโยนครับจะพาไป โอ้โหดูครับแทบจะเอาศอกตีหน้าเน็ตเวทอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้
จาน ครับ
แล้วเป่านกหวีดหมดเวลาครับผมทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลา ต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกครับ ยังกินกันไม่ลงครับยังยิงกันไม่ได้ครับยังเหลืออีก15นาทีสุดท้ายนี้ครับจะต้องไปต่อจุดโทษหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันครับ
ก็ตอนนี้มีการปรับระบบปรับตัวผู้เล่นกันนิดนึงนะครับทั้งสองฝั่งครับทั้งพี่ว่านธนกฤษและจารไวครับปราณตะวันรูปแบบที่2ครับ ที่ สร้างความชื่นมื่นให้กับแฟนคลับของเขาเหลือเกินครับ โอ้โหมาดูกันครับขยับ
โอ้ยเบียร์โฮบเบียร์โฮบเบียร์โฮบ
บอกตรงๆครับเบียร์โฮบลงมานี่คือเปิดมงฮะตรงนี้เปิดมงอีสปอร์ตครับบอกเลยครับ
เปิดหมูแล้วพี่ จองไม่ได้ต้องเปิดแล้วพี่
<laughs>
ครับ
มาไงวะเนี่ย
ปานเปิดโหมงแล้ว
โวยครับไปที่ซามรอตะ
ปานเปิดโมง ปานหั
คืนมาครับ
วโน
มาที่โรลองบลอง เล่นกับวิดิช ปาติกเวร่าครับออกขวาซามรอตาเล่นกับโรนัลดินโญ่
อุ้ย
อ้าวแล้วโดนตัดอ้าวยังได้ครับแม่จังหวะนี้
อ้าว อ้าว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 
โอ้โหเอา
จานใจเย็นจานไม่เอาไม่เอาจานใจเย็น
เบโฮครับ
จานครับผมเอง
อ้าวออกไปตรงนั้นแล้วใครจะหม่งครับน่ะ
จานผมเอง อาจารย์ผมเอง
คือหลังมาเน็ตเวทโอ้โหแล้วอันตรายลูกนี้ปั่นเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เบียร์โหเป็นตัวล่อ
โอ้
ตัวหลอกตัวหลอก
นี่ครับใส่
โห
เขาเป็นคนที่หลอกเก่งมากเมื่อกี้หลอกมุกกี้บอกยิงตรงกลางครับที่นี่หลอกพี่ว่านนะเอาเบโฮมาเป็นตัวปีกครับแล้วตรงกลางนี่เป็นเน็ตเวทที่มาสำเร็จโทษครับโอ้โห
โอ้เบียร์โหเป็นตัวล่อ
ครับ
เฮ้ย
มีบวกยังต้องมีตัวล่อเลยพี่
ตอนนี้ นี่ครับ
<laughs>
นี่ครับดูครับว่าพี่ว่านจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ยังไงเปิดโค้งมาเหมือนกันนะแล้วยังไงเคลียร์มาได้
อุ้ย ยืย
5 นาทีสุดท้ายครับอย่างไรครับ
เย้ยอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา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 
โอ้โหตั้งเกมใหม่ครับเพลงนี้เอ้าของพี่ว่านยังไง
ตายครับตายครับ
2 นาทีสุดท้ายครับต้องการประตูตีเสมอแล้วจ่ายพลาดตรงนี้เจอโต้กลับมา
อายา
เบลโฮ จ่ายเปิดขึ้นหน้ามา
อะไรกัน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 
แล้วเป็นของคาร์ลอสทด2 นาทีครับต้องเอาบอลไปข้างบนให้เร็วที่สุดครับสำหรับว่านธนกฤษ
อ้าวได้นะ
ครับตกบาพลิกสวยแล้วครับ
อ้าวจาน
โอ้โหแล้วไม่ทันครับโอ้โห
โอ้จานถวย
โอ้โห
จานถวยอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ไปถึงตีกาครับ
จารไวขอบคุณครับ สนุกมากสนุกมาก
โอ้โห
ไม่ถึงตีกาแต่ก็สนุกสนานมากๆเลยครับผม
ครับ
สำหรับแมตช์นี้ครับอาจารย์ไวครับเอาชนะพี่ว่านไป3-2ครับโดนตามก่อน 2รอบแต่ก็กลับมาได้ครับผมมือหน่อย
โอ้โห สุดมันเลยฮะสุดมันเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
สุดมันต้องบอกว่า
มันมากมันมากเหมือนเตะสั่งสอนเลยเตะสั่งสอนผมเลย
สนุกจริงๆสำหรับคู่นี้นะครับจารไว3พี่ว่านธนกิจ2ครับมาที่
ครับผม
จารไวครับผู้ชนะของเราครับคุณใช้ปราณตะวันไปกี่รูปแบบครับคุณจารไวครับเมื่อสักครู่มี3ประตูเกิดขึ้น
น่าจะประมาณ2รูปแบบครับ
อ๋อฮะแล้วก็มีลูกธรรมดาลูกหนึ่งใช่ไหมลูก
อีกรูปหนึ่งจะเป็นลูก เริ่มต้นครับ basic เริ่มต้น
อ๋อลูกเริ่มต้นตอนนี้จานออนอยู่กี่อย่างครับออนอยู่กี่ตัวตอนนี้ที่อยู่ในร่างกายตอนนี้
หมายถึงอะไรอะ
เป็นสายไหนเป็นสายออร์แกนิกหรือสายสารเคมีหรือยังไงฮะเผื่ออยากจะทราบไว้ตรงนี้จะได้ตักเตือนน้องๆถูก
ไม่
ออร์แกนิกฮะออร์แกนิกออร์แกนิก
ออร์แกนิกโอเคโอเคโอเคอันนี้เราสบายใจว่ามัน
โอ้ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่เสี่ยงมากมันไม่เสี่ยงมากโอเค
ธรรมชาติ
โอเค
นะฮะ
ครับผม
โอเคอ่ะมาที่พี่ว่านธนกฤษครับโอ้โหยื้อเขามาได้2-2จนมาโดนนาที115
ครับ ก็พูดยากครับ เพราะว่าด้วยความเก๋าของจารไวเนี่ย คือตึงจริงฮะ แล้วผมก็ไม่รู้จะกี่ปราณแล้วฮะ ปราณธนพรก็มา ปราณบุรีก็มา ปราณจะกลืนกินแล้วฮะเมื่อกี้
โอ้โห โอ้โห
ฮะ ปราณจะแห่ตอนลมแล้วมั้งฮะอีกทีนึงอ่ะ
ก็ถือว่าเต็มที่นะ โอ้
ครับ ครับ ครับผม
ถือว่าเต็มที่นะพี่ว่านนะ ต้านเขาไม่ไหวจริงๆนะ
เต็มที่ครับ ก็เต็มที่จริงๆผมก็เล่นแบบเต็มแล้วนะ แต่ว่าจานเขาด้วยความเก๋าของเขาครับ ต้องยอมจริงตรงนี้เมื่อกี้
ฮะฮะ มีบางขนาดจิตไหมฮะที่คุณอยากจะเปลี่ยนจากจานไวเป็นครูไวมีไหมมีบางขนาดจิตไหม
ไม่อยากจะเป็นครูเลยฮะ อยากจะเอาคำว่าเครื่องเพศอะไรมาใช้เลยก็ได้ฮะ ไม่ต้องเอาครูมาเติมหรอกฮะ
โอเค
ฮะ ครับผม
ถือว่าโอ้โหนี่ฮะทั้งสองคนนะที่ต้องบอกว่าในทัวร์นาเมนต์เนี้ยเป็นคนที่ช็อตประสาทคู่ต่อสู้ได้เก่งทั้งคู่จารไวนี่ก็จะมีท่านู่นนี่นั้นส่วนพี่ว่านก็จะมีวาจาวจีของเขาที่ช็อตประสาทแต่วันนี้นี่เจอกันถูกคู่คนดูถูกใจนะครับก็ถือว่ากู๊ดเกมทั้งสองคนเลยนะสุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมาก
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ สนุกมากสนุกมากจริงโคตรมันเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ว่านมากครับ
สุดยอดมาก
ขอบคุณครับ ยินดีครับ